สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ กับค่ำคืนวันอาทิตย์ บรรยากาศที่อาจจะตุ้มๆต่ำๆสำหรับคนที่ต้องไปเรียนต้องไปทำงานพรุ่งนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย วันนี้เป็นสัปดาห์ Long Weekend ในสหรัฐอเมริกานะจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าวันชาติสหรัฐนะครับ 4th of July หรือ Independence Day นะฮะก็ก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่ผ่านมาเสียงบนตลาดมองว่าอาทิตย์เนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยจะเป็นช่วงของตลาดแดงๆนะทิศทางมันน่าจะไปทางแดงๆ เพราะเดิมทีเสาร์อาทิตย์volume มันก็น้อยอยู่แล้ว และ long weekend เนี่ยคนก็ไม่ได้นั่งหน้าคอมนะส่วนใหญ่ไปเฉลิมฉลองกันตลาดใหญ่ๆ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะปรากฏว่ามันเขียวขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ก็นั่นก็คือความแน่นอนของความไม่แน่นอนบนตลาด Cryptocurrency บางทีมีเขียวบางทีมีแดง ถ้าใครจับจุดถูกก็โชคดีไปนะครับ เอาละมาดูข่าวแรกกันเรามาดูกัน 2-3 ข่าวนะเพื่อนๆนะสบายๆเบาๆนะครับ ก็มีทางวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานะครับ คุณซินเตียลูเมส ตอนนี้เธอเชิญชวนไง ชวนพวกสายขุดทั้งหลาย มาอยู่ที่รัฐของเธอ มาอยู่จังหวัดเธอนะครับ รัฐไวโอมิง หลังจากที่ประเทศจีนเนี่ย ตอนนี้ก็ไล่คนออกนะครับ ไม่ให้ขุดเหมืองแล้วนะ คนจีนก็จริงๆแล้วย้ายมาเป็นปีแล้วแหละนะครับ มาเท็กซัสบ้างนะ ตอนนี้ทางไมอามี่ก็ต้องการคนขุดเหมือง ไวโอมิงก็มาแย่งตัวคนขุดเหมืองนะ ตอนนี้ใครที่มีเหมืองเนี่ยนะ ถือว่าเนื้อหอมนะเพื่อนๆ เพราะเนี่ยเห็นไหมผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศต่างๆ ตอนนี้ต้องการดึง เพราะอะไร เพราะเขาเห็นอนาคตนะครับ ถ้าเขาไม่เห็นอนาคตระดับวุฒิสภาเนี่ย ไม่ชวนมาที่จังหวัดเขาแน่ เพราะว่าถ้าเกิดชวนมาแล้วมีปัญหาอย่างในประเทศจีนเนี่ย อนาคตทางการเมืองเขาดับนะฮะ มันสอให้เห็นถึงว่าไอ้เรื่องที่ว่าใช้พลังงานถ่านหินมีผลต่อสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ย บางทีมันเป็น FUD หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราพูดถึง rate ของการใช้ renewable energy ใน cryptocurrency เนี่ยในการขุดเนี่ยนะใช้พลังงานทดแทนมันมีแต่ขึ้นนะ มันไม่มีลงเลยนะครับ มันไม่เหมือนรถเมล์บ้านเรานะเพื่อนๆนะมันไม่เหมือนเราตามหลังปอนะครับ <laughs> นี่ควันเยอะๆ ไม่ใช่นะ Cryptocurrency นะใช้ renewable energy มากขึ้นและมากขึ้นมาโดยตลอดนะฮะ ถ้าดูตอนนี้เนี่ยนะในเรื่องของ Bitcoin Liquid Supply Ratio เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตลาดตอนนี้ supply บนตลาดน้อยลงนะครับ เพราะอะไร เพราะมีคนเริ่มเก็บเหรียญไว้ใน wallet นะจะไม่เก็บไว้ใน exchange นะ จะเก็บไว้ใน wallet จะไม่ได้ตั้งซื้อตั้งขายนะ เพราะนั้น มือเพชรตอนนี้เริ่มเยอะ คนในวงการเริ่มเก็บระยะยาว หลายคนเริ่มไม่ดูราคาบนพอร์ต หลายคนเริ่ม นะฮะพยายามไปทำอะไรที่มันไม่เสียหัวนะเพื่อนๆ เพราะว่า สิ่งแวดล้อมเราตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเครียดพออยู่แล้ว ทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะหลายคนเลือกที่จะไปทำอย่างอื่นทำให้อะไรทำให้พอ supply มันน้อยลง demand มันมากขึ้นนะครับ แต่ละคนตั้งราคาสูงๆไว้ทั้งนั้นนะเท่าที่ผมฟังเสียงไว้บนตลาดในตลาดนะครับ มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ จากประเทศอินเดียนะคร่าวๆก็คือทางนี้ทางอินเดียเขา มีข่าวออกมาว่ามีการร้องเรียนไปถึงตำรวจนะ ว่ามีพวก online transaction ที่ ผิดกฎหมายอะนะแล้วก็ใช้ Binance ในการทำ P2P ซื้อเปลี่ยนแลกขาย Bitcoin กันนะครับ คือ <clears throat> เราจะเห็นข่าวอินเดียแบนคริปโต เยอะมากๆอยู่แล้วนะฮะ ทีเนี้ยมีในอีก aspect อีกมุมมองหนึ่งของ อินเดียที่ส่วนใหญ่หลายคนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงนะนั่นก็คือ เหตุผลดีๆ ที่เขาแบนนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเหตุผลดีๆ ที่เขาเคยพยายามจะแบนหรือ crack down Bitcoin เนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของพวก call center call center เถื่อนที่หลอกคนอ่ะให้ โอน คือในสหรัฐอเมริกาเจอกันบ่อยมากๆนะฮะสหรัฐอเมริกาอังกฤษ ออสเตรเลียเนี่ยนะเจอ call center จากอินเดียมา คืออยู่ดีๆ คอมพิวเตอร์มันเจอ bug หรือเจออะไรที่เราได้มาจากอีเมล แล้วเข้าไปกดซี้ซั้วเนี่ยนะฮะบางคนแบบไม่รู้อ่ะเข้าไปกดพอกดปุ๊บมันขึ้นมาว่า ตอนนี้คอมพิวเตอร์คุณมันมีเขาเรียก มัน infect อ่ะมันเจอ malware นะฮะก็จะให้เบอร์ขึ้นมาโทรเข้าไปใน call center แล้วเขาจะช่วยปลดล็อกตรงนั้นนะ พอโทรไป call center call center มันก็จะแบบว่าเออคุณอย่างนี้ไปซื้อ gift card มาให้เรานะ เป็น บัตร gift card นะครับ แล้วก็เอารหัสมา เดี๋ยวเราจะแก้ให้ประมาณนี้หรือให้โอนตังอะไรประมาณนี้นะครับ พอทำอย่างนั้นเสร็จปุ๊บนะ call center ก็ดูดเงินไป แล้วทีเนี้ยการที่จะ เอาเงินเข้าธนาคารเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะเขาก็ต้องเอาเงินไปซื้อบิตคอยน์นะแล้วก็เนี่ยนะฮะมันก็มีข่าวกันว่าเนี่ยพวกมิจฉาชีพใช้ Binance ในการฟอกเงินบ้างอะไรบ้างนะ คือเห็นไหม Binance เริ่มมีกลิ่นไม่ดี ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะมายกอีกตัวอย่างหนึ่งว่าทำไม Binance มันมีกลิ่นไม่ค่อยดีนะหรือ Cryptocurrency มีกลิ่นไม่ค่อยดี คือ เนี่ย เขาใช้ Bitcoin ซึ่งจริง ๆ แล้วไอการโกงกันอะไรเนี่ยมันคือมันโกงกันด้วยเงินสดแล้วมาแปลงเป็น Bitcoin ทีหลังนะครับ หรือแปลงเป็นทองนะคนที่อยู่อินเดีย แต่เขาไม่พูดนะเขาไม่พูดว่าเวลาคนเก็บทองไว้อะไรเนี่ยเฮ้ยทองนี่ผิดกฎหมายนะฮะเขาไม่ค่อยออกข่าวนั้นเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะออกข่าวบิตคอยน์มากกว่า อย่างในสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูคนนี้นะ เนี่ยหัวข้อข่าวนี้บอกว่า One of the biggest opponents of cryptocurrency in Washington is Congressman Brad Sherman, a California Democrat who has in the past called for cryptos to be banned นะครับ คือสภาคองเกรสคนนี้นะครับ ชื่อว่า Brad Sherman ออกมาให้แบบ คือเวลามีการคุยกันในสภาเนี่ยเขาจะพูดตลอดเลยว่า Bitcoin ไม่ดี Cryptocurrency ไม่ดี คนเสียตังค์เยอะ คนก็ไม่เสียภาษี มันไปช่วยในเรื่องของการฟอกเงิน มันไปช่วยในเรื่องของนะครับมิจฉาชีพในการก่ออาชญากรรมบ้างอะไรบ้าง คือง่ายๆ คือแกต่อต้านบิทคอยน์อย่างรุนแรงอะนะครับ แต่ปรากฏมารู้ตอนหลังว่าอะไรเพื่อนๆ แกได้บริจาคจากธนาคารใหญ่ๆ เยอะมากนะครับ ธนาคารที่บริจาคให้พรรคของแกนะ เช่นเนี่ย Capital Group นะครับ Blackstone Group นี่ก็ใหญ่นะ American Banker Association ก็ใหญ่ Capital One Financial โอ้โห Charles Schwab อย่างเงี้ย คือพวกนี้ก็จะบริจาคนะบริจาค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 เสร็จอะไร มีการล็อบบี้ มีการคุยกันนะครับ ท่านครับ นายครับนะตอนนี้คนโอนเงินจากธนาคารผมไปเข้าไปใน Exchange เข้าไปเทรด Crypto กันหมดแล้ว ตอนนี้ดอกเบี้ยผมก็นะร่อยหรอนะครับ คนเข้ามาฝากประจำก็น้อยลงนะแล้วคนเวลาโอนไปลงทุนทีเนี่ยยิ่งในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ได้โอนกันนิดๆหน่อยๆ10% 20%นะโอนทีครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นธนาคารต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องหาวิธีปกป้องผลประโยชน์เขานะครับ ก็เนี่ยนะบริจาคแล้วก็ท่านครับนายครับ ตอนนี้มีปัญหาแล้วนะพอท่านครับนายครับได้เงินมาปุ๊บนะก็ต้องมาคุยในสภาบิตคอยน์เป็นเรื่องไม่ดีนะเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับสังคมนะพี่น้องประชาชนขาดทุน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบนนะครับเป็นไงนะมีคนไปสืบเรื่องมาแล้วก็เจอว่าโอ้นี่ไงนะครับ มีการ donate กันเยอะมาก ๆ เลย ให้บริจาคนักการเมืองนะครับในสหรัฐอเมริกา ขนาดที่เป็นประเทศที่แบบนะเฮียบๆนะทุกอย่างต้องถูกกฎหมายนะยังมีเรื่องพวกนี้นะเพื่อนๆ แล้วจะอะไรกับประเทศอื่นๆนะฮะเอาละมาดูหัวข้อข่าวอีกอันหนึ่งนะคุณอีลอน มัสก์นะครับเนี่ยเขาบอกว่า Elon Musk is losing his power over the crypto community after his latest tweets failed to boost Dogecoin or Bitcoin นะคือตอนนี้ลุงอีลอน มัสก์ของเราเริ่ม ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็เริ่มเสื่อมศรัทธาแล้วนะคนในวงการ crypto community เริ่มเสื่อมศรัทธาแกแล้วแบบเซ็งๆกับแกนะ หลังจากที่ทวีตหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ดันในเรื่องของ Dogecoin หรือ Bitcoin เท่าไหร่นะฮะหลายคนก็ออกมาพูดว่าเนี่ยนะ เนี่ยเขาบอก Crypto community has had enough of the Elon Musk effect phenomenon นะครับคือกลุ่ม Crypto เบื่อแล้วอะเบื่อ phenomenon ของ ลุงอีลอน มัสของเราอะเพื่อนๆคิดยังไง ความรู้สึกยังไงนะรู้สึกเหมือนกันไหมทุกครั้งที่ปกติเดิมทีเนี่ยนะแกทวีตมา Dogecoin ในช่วงต้นปีนะครับ ราคามันก็ดีดดีดดีดขึ้นมา คือถ้าเอาแฟร์ๆนะเพื่อนๆ Dogecoin ปีหนึ่งมันขึ้นมา10,000%อ่ะ คือจะให้แกทวีตขึ้นมา ทีหนึ่ง แบบขึ้นมาอีก 10 บาท 5 บาทอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าเอาล่ะก็ต้องยอมรับว่าแกก็ บางทีการทวีตของแกมันก็ทำให้หลายคนเกาหัวนะครับ <coughs> มีคอมเมนต์ใน Reddit นะครับ ถามว่า "What is the simplest way to leave access to crypto after death?" นะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่แม้กระทั่งคนไทยก็ถามบ่อยว่า วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะ ทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานอะเหรียญนั้น Cryptocurrency ของเราเนี่ยจะทำยังไงนะ คือ ตรงนี้มันก็มี 2 วิธีแบบหลักๆเลยนะ คือ 1 สมมติยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีลูกคนเดียวนะ ก็ให้ password exchange เขา นะแล้วก็เขียนไว้ในพินัยกรรมว่าเรามีเหรียญ Crypto อยู่เท่าไหร่นะอาจจะเขียนต้นทุนไว้ก็ได้นะ ลูกจะได้ไม่ขายหมูนะครับ เขียน หรือไม่นะถ้ามีลูกหลายคน ผมว่าให้ wallet เลยดีกว่า คนละ wallet เลยนะครับ แล้วก็แจก seed phrase กันไป แล้วก็บอกไปว่านี่นะ ปู่มี Crypto เท่านี้ ปู่ซื้อมาวันนี้วันนี้นะ ขอให้ลูกให้หลาน ใช้เงินตรงนี้ให้มีประโยชน์ต่ออนาคตอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นของน้องกอไก่ อันนี้เป็นของน้องขอไข่นะครับ ก็ seed phrase อะไรเรียบร้อยเป็นของเขาเองเลยนะ ผมว่าในอนาคตเนี่ยเด็กอนุบาลเห็นก็รู้แล้วอะนะโอเคมีบิทคอยเท่านี้ ใช้รหัสกระเป๋านี้ seed phrase นี้อย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็เอาไปเอาออกได้นะครับ ผมว่าไม่มีปัญหานะ ใน หลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับ exchange ส่วนใหญ่แล้ว ผมเห็นแต่ exchange ของหุ้นนะที่เขา ให้เขียนพินัยกรรมนะบาง exchange มีพินัยกรรมมีช่องที่ว่าพินัยกรรม บางช่องไม่มีพินัยกรรม แต่มันก็มีข้อครหาอีกละนะเขาเขียนว่าจะต้องมีช่องนะเราสามารถเขียนไว้ว่า ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเนี่ย เราจะทิ้งหุ้นนี้ไว้ให้ใคร แต่ถามหน่อยเถอะเกิดคุณไม่เข้ามาเทรด2-3 ปีเนี่ย บริษัทเขาจะมาเช็คไหมบอก ฮัลโหลพี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับเขาคงไม่มาเช็คอยู่แล้วนะ มันก็ ทำให้ลูกหลานเราไม่รู้อะนะบางทีลูกหลานเราแก่ไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยคนนี้ทิ้งมรดกทิ้งอะไรไว้ให้นะเพราะฉะนั้น ผมว่าตรงนี้เขียนไปในลายลักษณ์อักษรแล้วก็ใส่ตู้เซฟไว้นะอันนี้ดีที่สุดนะให้เขารู้ว่ามีเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่ ต้องการให้ เขาใช้ในทางไหนในอนาคตประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณทำเองโดยที่ไม่มีทนายนะผมว่าดีที่สุดนะ คือไม่ต้องใช้บริการทนายก็ได้นะ เพราะว่ามันต้องมีค่าบริการนะมันจริงๆมันไม่มีอะไรอะนะครับ ก็คือให้ seed phrase ไปอะนะ แล้วก็ wallet นั้นอะลูกหลานจะ ถือใส่กระเป๋าไปถึงดาวอังคารก็ยังเป็นของเขาอยู่นะครับ มีปิดท้ายด้วยโจ๊กนะครับขำๆเขาบอกว่าผมมาจากปี 2030 นะ อย่าถามนะว่าผมกลับมาที่นี่ได้ยังไงนะผมแปลให้เลยนะเพื่อนๆ ในปี 2030 เนี่ยนะครับเขามาบอกว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับวงการ Crypto นะเรื่องที่ 1 Ethereum 2.0 ใกล้จะเสร็จแล้วในซัมเมอร์ของปี <laughs> ฤดูร้อนของปี 2030 นะฮะ Ethereum 2.0 ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกอันนึงก็จะเป็น Cardano ตอนนี้นะ ADA เริ่มที่จะ ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วที่ Smart Contract จะเสร็จแล้วนะในปี 2030 นะ บางคนอาจจะ get ในโจ๊กนี้นะว่า Smart Contract ของ ADA เนี่ยเรารอแล้วรออีกรอแล้วรออีก ขอให้มีอันนึงเจ๋งๆ มาเหอะนะครับพี่ เจ้าของโปรเจกต์นะ อีกอันนึงก็เป็น Algorand นะฮะ Algorand สุดท้ายไป 1 ดอลลาร์ นะครับ สุดท้ายไป 1 ดอลลาร์เมื่อกี้นึกถึงชื่อเจ้าของโปรเจกต์ไม่ออก Cardano คุณชาลส์นะชาลฮอสกินสันนะครับ Dogecoin นะครับเขาบอก Dogecoin is the currency of the world นะ Dogecoin เป็นสกุลเงิน ของโลกเพื่อนๆนะในปี 2030 นะครับ Elon is demanded <laughs> Bitcoin gets greener นะครับ คุณอีลอน มัสก์ออกมาประกาศในปี 2030 ว่าต้องการให้ Bitcoin เนี่ยมันมาจากพลังงานสะอาดนะ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น China is banning mining นะฮะประเทศจีนห้ามขุด Bitcoin นะครับห้ามเหมืองขุด Crypto นะเหมือนเดิมในปี 2030 อันนี้มันก็เป็นโจ๊กใน Reddit นะครับ เอามาแบ่งกันอ่านมีคนเข้าไปโหวตกันเยอะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับค่ำคืนสบายๆ ขอให้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ จะได้เก็บพลังไว้สู้ในวันพรุ่งนี้ มันจะเขียวมันจะแดงนิดหน่อย ปล่อยให้ตลาดมันทำงาน ปล่อยให้เงินของเรามันทำงานไป ขอบคุณจากใจทุกคนที่เข้ามากดไลค์บางคนดูวิดีโอยังไม่จบเลยกดไลค์ให้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์อยู่กันฉันพี่น้องนะครับ สไตล์เพื่อนคุยกันนะครับ ช่องเราแต่ละคอมเมนต์เนี่ยนะจริงๆยิ่งเราให้สิ่งดีๆต่อกันเนี่ยนะครับ เราต้องการอะไรอะนะสร้างรายได้แล้วก็มิตรภาพนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่องนี้ ผม ภูมิใจนะถ้าไม่มีคนมาติดตามอีกแล้วนะ ถ้าผมแบบล็อกอยู่ที่ 40,000 แล้วผมมีเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะโอ้ผม happy เลย ผมทำไปอีก 10 ปี ผมก็ happy อ่ะดีกว่าผมแบบมีคนเป็นแสนแล้วแบบนะนั่งดูคนแบบทะเลาะถางกันอะไรประมาณนี้นะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้ทุกคนโชคดี DuuTorPai ครับผม